ค่ะ ต่อมานะคะคือ 8 ไม้เท้านะคะ Ace of Wands นะคะ ก็จะเห็นว่า ไม้เท้าก็ มีกระจาย เต็มนะคะ เต็มก็คือเปรียบเสมือนว่าการมาอย่างรวดเร็วมาแบบไม่คาดฝันนะคะ ก็อยู่ๆก็อยู่ก็ไม้เท้าก็บินมานะคะ มาหาคุณอย่างรวดเร็วก็คืออาจจะมีเรื่องมีงานเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ตั้งตัว นะคะ แล้วก็มีแม่น้ำนะคะ ก็หมายถึงการ flow ของชีวิตนะคะ การเคลื่อนไหวไม่อยู่นิ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบ้านนะคะ อยู่บนภูเขา โดยส่วนมากแล้วเนี่ย ในไพ่ก่อนก็จะมีบ้านบนภูเขาความหมายของในเรื่องนี้ก็คือ จุดมุ่งหมายในชีวิตหรือเป้าหมายในชีวิตนะคะ ภาษาอังกฤษคือ goal นะคะ go for life นะคะ อันนี้เราก็จะโดยภาพรวมก็พลังงานของความรวดเร็วนะคะ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ เดี๋ยวพี่จะแชร์เคสให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงเรามาดูไพ่ 78 ดอนะคะ 78 ดอเกี่ยวกับประตูเขาก็เลยตีความเป็นเรื่องของกุญแจนะคะกุญแจมากมายนะคะที่จะให้ใช้หรือดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่ามีอุปกรณ์มากมายนะคะ สามารถมีโอกาสในการดำเนินชีวิต โอกาสในเรื่องต่างๆ ในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ Dreaming Way นะคะ ก็จะเหมือน Rider Waite ก็คือมีไม้เท้านะคะ มีความงอกงามนะคะ มีภูเขา แล้วก็มีบ้านบนภูเขาไกลๆนะคะ ก็คอนเซปต์เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนไพ่ Everyday with Charlotte นะคะ ก็จะมีไม้เท้านะคะลอยบินมาเข้ามาในอากาศ แล้วก็แม่มดก็ถือไม้เท้านะคะ เหมือนจะต่อสู้นะคะ มีพลังงานมาจากด้านหลัง มีพลังไต้ฝุ่นเข้ามานะคะ ก็อาจจะหมายถึงการต่อสู้ของแม่มดนะคะ ก็มามีในเรื่องของเป็นพลังธรรมชาติ แล้วก็ สื่อถึงความรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะคะค่ะ พี่อีก็จะมีเคสนะคะ ตอนนั้นก็ถามว่า คืนนี้จะมีลูกค้ามาดูดวงไหม แล้วก็หยิบได้ไพ่8ไม้เท้านะคะ ก็สรุปว่ามีมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะพออีกสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนโทรมาค่ะว่า ฉันได้บอกเพื่อนอีกคนนึงมาช่วยดูให้นะมาช่วยดูดวง เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวรับสายเพื่อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสื่อถึง การงานผ่านทางสื่อต่างๆ connection ของเรานะคะ เช่นเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องนะคะ อาจจะนำงานมาให้นะคะ ก็ภาพรวมก็เป็นดังนี้นะคะในเรื่องของความรักก็อาจจะมีแฟนโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะ มีเข้ามา ไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการเงินการงานนะคะ ก็ความหมายคล้ายกัน แล้วก็จะหมายถึงการตัดสินใจอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ